เครื่องปรุงเราก็มีนะครับ นี่พระเอกของงานขาไก่ครับ แล้วก็ มี พริกแกงที่เราตำเองนะครับ แล้วก็ <coughs> หัวกะทิกับหางกะทินะครับ คือเราต้องใช้หัวกะทิผัดก่อนนะครับ แล้วก็มี ใบมะกรูดหั่นฝอย ใบโหระพาครับ เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายเพิ่มกลิ่นนะครับ เรามาลงมือกันเลยครับ นี่คือขาไก่ที่เราต้มไว้แล้วนะฮะ ต้มจนเปื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้อง แกงนาน ไม่ต้องใช้เวลานานนะฮะ เราต้มไว้ก่อนแล้วก็ แกงได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ครัวลุงด็อก จะมา ทำ อาหาร คือ แกงกะทิขาไก่ เพราะว่า รู้สึกอยากกินขาไก่แบบยุ่ยๆ ก็เลย นึกเมนูมาว่าเราจะทำอะไรดี ก็เคยทำ เป็นต้ม ขาไก่ซุปเปอร์แล้ว เราก็เคยกินแล้ว แต่อันนี้เราจะทำกินกับข้าวนะครับ แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นแกงกะทิดีกว่า น่าแบบคลุกข้าวร้อนๆน่าจะอร่อยกว่านะครับ <coughs> คลิปนี้มีคนคอมเมนต์มาหลายคนว่า ผมพูดเบาไปนะครับ คราวนี้ผม จะพูดดังขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันเลยครับ นะครับเราก็จะปรุงรสชาตินะฮะ อันนี้ใส่รสดี ก็ น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย น้ำปลาใส่ไปแล้วตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ เป็นนั้นว่า เสร็จเรียบร้อยครับต่อไปเราจะใส่ สองอย่างนี้ไปที่หลังนะฮะเพราะว่าเพิ่มกลิ่นหอมใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดซอยก่อนนะครับ ปิดแก๊ส ก็โรยไปเลยครับ กันแล้วนะครับ ดูหน้าตานะฮะน่ากินทีเดียว อาหารของผมนะครับจะไม่เน้นสวย เน้นที่รสชาติครับ การจัดจานอะไรก็ไม่ดีอะ แต่ ผมเน้นว่าผม ทำเน้นรสชาติดีกว่า นะครับ <coughs> นี่เราจะ ลิ้นไก่นี้เราต้มยุ่ยแล้วนะครับ จะให้ดีคือต้องแบบรูดแล้ว ยุ่ยในปากเลยนะฮะละลายในปากโอเคครับ สุโกยอร่อยมากครับ อร่อยจริงๆครับ ใครก็ ยังไงก็ใครได้ชมก็ไปลองทำดูนะครับรสชาติอร่อยจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเค ครัวลุงด๊อบครับ